ดูประโยชน์ของการฉีดโฟมใต้ตัวบ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1เลยครับประโยชน์อันดับแรกของการฉีดโฟมใต้ตัวบ้านนะครับอาจจะปิดโพรงนะครับใต้พื้นบ้านทั้งหมดนะครับให้เรียบเสมอกันและเกิดความสวยงามนะครับข้อที่2นะครับก็คือจะทำให้ไม่สามารถมีสัตว์ต่างๆเข้าไปอาศัยอยู่ได้งูนะครับเป็นหลักเลยงูตัวเงินตัวทองครับแล้วก็หนูนะครับหรือว่าแมลงต่างๆนะครับสัตว์ต่างๆ3นะครับไม่สามารถทำให้น้ำนะครับไหลเข้าไปในตัวบ้านและเกิดการทรุดตัวของตัวบ้านได้นะครับ4ครับป้องกันการทรุดตัวของตัวบ้านได้อย่างดีครับแล้วก็อยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็คือ4ประโยชน์หลักๆนะครับของการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านครับท่านใดนะครับที่สนใจที่จะให้เราไปทำการสำรวจพื้นที่ดูหน้างานก็ติดต่อสอบถามเราได้เลยครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับทาง Google Facebook Line @ TikTok นะครับแล้วก็ YouTube นะครับสามารถเข้าไปดูผลงานของเราได้ต่างๆนานานะครับมีหลายผลงานมากหลายรูปแบบมากหลายชิ้นงานมากครับแต่ละอย่างแตกต่างกันออกไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ของเราด้วยครับสวัสดีครับ